ศูนย์ข้อมูลโควิด -19 รายงานสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันนี้มีผู้หายป่วยกลับบ้านได้ 5,666 ราย ขณะที่จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่มี 5,896 ราย เสียชีวิต 37 ราย ทั้งนี้ในจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่รวม 5,896 รายนั้น จำแนกเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ 4,769 ราย ติดในเรือนจำที่ต้องขัง 1,127 ราย แม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เทียบกับเมื่อวานนี้ ซึ่งผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้อยู่ที่ 4,912 ราย สะท้อนว่ามีผู้ป่วยรายใหม่มากกว่าวานนี้ ผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉิน ชี้แจงสถานการณ์โควิดปัจจุบัน ยืนยันภาพรวมแนวโน้มสถานการณ์ดีขึ้น สะท้อนจากผู้ป่วยปอดอักเสบและใช้เครื่องช่วยหายใจลดลงอย่างต่อเนื่อง
นายแพทย์เฉวตสรรนามวาทผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในขณะนี้ว่าเป็นเรื่องปกติที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันอาจเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้โดยวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในเรือนจำเพิ่มสูงขึ้นแต่ไม่น่าเป็นห่วงเพราะในเรือนจำมีมาตรการป้องกันที่เข้มงวดภายในอยู่แล้วจะไม่แพร่กระจายออกมาภายนอกพร้อมยืนยันสถานการณ์โรคโควิด -19 ของไทยในภาพรวมแนวโน้มจำนวนผู้ป่วยปอดอักเสบและใช้เครื่องช่วยหายใจจำนวนลดลงอย่างต่อเนื่องส่วนการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวก็ได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องยังไม่พบการแพร่ระบาดที่เกินอัตราที่ประเมินไว้ยืนยันมาตรการที่ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันสามารถใช้ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ได้ยังไม่จำเป็นต้องเพิ่มมาตรการป้องกันเป็นพิเศษ
ตัวเลขของวันนี้เนี่ยที่สูงขึ้นนิดหน่อยผมก็เชื่อว่าประเดี๋ยวต่อไปก็แกว่งตัวขึ้นลงเราดูค่าเฉลี่ยนะครับแล้วก็จุดสำคัญเราก็จะติดตามดูแนวโน้มของจำนวนผู้ป่วยปอดอักเสบหรือว่าคนใส่ท่อช่วยหายใจที่เป็นจุดสำคัญนะครับซึ่งตอนนี้ในภาพรวมการลดลงที่เราดูแนวโน้มแบบ2สัปดาห์ก็ยังลดลงต่อเนื่องได้ดีอยู่คงมาตรการเดิมต่อไปได้ยังไม่ต้องมีเพิ่มเติมเพราะว่าส่วนที่เราได้ดำเนินการมาในเรื่องของสายพันธุ์โอไมครอนนี่ก็มีข้อปฏิบัติไปอยู่แล้วก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนในเรื่องของการป้องกันตัวเองขั้นสูงสุดเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ปัจจุบันหรือสายพันธุ์ใหม่มันขึ้นกับว่าตัวเลขนั้นมักจะบอกว่าเกิดขึ้นในกรณีที่คนอยู่ใกล้ชิดกันค่อนข้างหนาแน่นและก็ไม่ได้สวมหน้ากาก
ผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินยังฝากถึงประชาชนให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตัวเองขั้นสูงสุดต่อไปเพราะไม่ว่าจะมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์ใดก็ตามมาตรการสาธารณสุขของไทยยังสามารถป้องกันการติดเชื้อได้เป็นอย่างดีวาสนาตระเกตรายงาน
นายแพทย์เฉวต สรรนามวาทผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคกล่าวด้วยว่าการมองสถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้ออยากให้ดูจากค่าเฉลี่ย 7 วันซึ่งสามารถสะท้อนสถานการณ์ที่แท้จริงได้เนื่องจากตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันอาจแกว่งตัวได้จากหลายปัจจัยทั้งนี้สิ่งที่ทางสาธารณสุขให้ความสำคัญคือตัวเลขผู้ป่วยอาการหนักปอดอักเสบผู้ป่วยหนักที่ใส่เครื่องช่วยหายใจและตัวเลขผู้เสียชีวิตซึ่งขณะนี้ได้ติดตามตัวเลขการรักษาในโรงพยาบาลยืนยันระบบรองรับได้ดีแม้การติดเชื้อมีการแกว่งตัว